คนทำงานคิดยังไงคาดหวังอะไรในปี สองพันยี่สิบห้า ผลสำรวจล่าสุดจาก New Possible Platform บริการข้อมูลเชิงลึกด้าน HR สัญชาติ UK มีหลายประเด็นน่าสนใจ จะมีเรื่องไหนเหมือนหรือต่างกับไทยบ้างลองไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้เราได้สรุปบางส่วนที่น่าสนใจในรายงานผลสำรวจ What Workers Want สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถูกจัดทำเป็นประจำทุกปีโดย New Possible ในรายงานล่าสุดนี้ได้สำรวจความคิดเห็นคนทำงานใน UK จำนวน สองพันสิบสี่ คนในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ หรือปลายปีที่เพิ่งผ่านมา เพื่อสำรวจความรู้สึกนึกคิด และแผนในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ พบหลายประเด็นน่าสนใจดังนี้ ความพึงพอใจในงานและโอกาสที่จะลาออก มองภาพกว้างรายอุตสาหกรรม พบว่าวิศวกรรม ภาคการผลิต และองค์กรการกุศลมีความพึงพอใจในงานสูงสุด ในขณะที่กลุ่มคนทำงานในธุรกิจค้าปลีกมีแนวโน้มจะตัดสินใจลาออกมากที่สุด ความมั่นคงในหน้าที่การงาน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนทำงานคิดว่าตนเองเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้างในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าหรือภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ซึ่งมีคนทำงานรู้สึกไม่มั่นคงในงานที่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ที่อยู่ในสายงานธนาคาร การเงิน และศิลปะสร้างสรรค์มีความกังวลเรื่องการเลิกจ้างมากที่สุด การหางานใหม่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทำงานได้วางแผนว่าจะหางานใหม่ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ส่วนช่วงอายุที่มีแนวโน้มที่จะหางานใหม่ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้ามากที่สุด คือกลุ่มคนอายุระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีคิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับแรงผลักดันจากความไม่พอใจในเงินเดือน และปริมาณงานที่หนักมากส่วนกลุ่มคนทำงานอายุน้อย ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีลงมาบอกว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเป็นเหตุผลหลักที่จะตัดสินใจอยู่หรือไป สำหรับคนทำงานวัยเก๋าอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปจะตัดสินใจอยู่หรือไปจะดูที่คุณค่าของงานว่าเป็นงานที่น่าสนใจและมีความหมายต่อพวกเขามากแค่ไหน เมื่อมองหางานใหม่ คนทำงานให้ความสำคัญกับเรื่องใดมากที่สุด คนทำงานหากมองหางานใหม่ พวกเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่อง flexible hour มากที่สุดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ working from home ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และ more holiday สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าคนทำงานให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่นในการทำงานมากกว่าผลประโยชน์พวกตัวเงินเสียอีก สาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจอยู่ต่อไม่ลาออก จากผลสำรวจพบว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและความยืดหยุ่นในการทำงานทั้งในแง่เวลาและสถานที่ล้วนเป็นเหตุผลสำคัญที่คนทำงานตัดสินใจทำงานกับองค์กรต่อไป สาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจลาออก ภาวะผู้นำที่แย่และวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ดีเป็นปัจจัยสำคัญสองอันดับแรกที่คนทำงานจะตัดสินใจลาออก หากมองเจาะเข้าไปในความหมายของคำว่าวัฒนธรรมองค์กรแต่ละองค์กรก็คงมีรายละเอียดแตกต่างกันไป ซึ่งในแบบสอบถามได้ให้คนทำงานบอก keyword หรือคำสำคัญที่อธิบายวัฒนธรรมองค์กรที่ดีและไม่ดีในมุมมองของพวกเขาผลปรากฏว่า คนทำงานส่วนใหญ่ให้คำว่า caring หรือการเอาใจใส่เป็นคำอธิบายวัฒนธรรมองค์กรที่ดี และให้คำว่า greedy หรือความโลภเป็นคำอธิบายวัฒนธรรมองค์กรที่แย่ โดยในความเป็นจริงความโลภก็เป็นที่มาของหลายคำพูดและการกระทำที่มักจะลงท้ายด้วยการเบียดเบียนกันของผู้คน จากทั้งหมดที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานที่เราต้องเจอเจอเกือบทุกวัน และความยืดหยุ่นในการทำงานมีความสำคัญอย่างมากต่อความรู้สึกนึกคิด และความคาดหวังของคนทำงานใน UK และนี่คือส่วนหนึ่งจากรายงาน What Workers Want สองพันยี่สิบห้า ที่เรานำมาฝากกัน มีตรงส่วนไหนตรงหรือต่างกับคุณผู้ชมบ้าง ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ